Have a nice trip.
อาริกาโตนี่ญี่ปุ่นไม่ค่อยพูดเลย
Good.
อาริกาโตอายิโนโมโตะยำยำไป
ได้หมดนี่ นี่มีรถนี่มัน
ฮะ
สุโขทัยนี่
เหรอ
ไปดู นี่รถเล็กนี่ไปวัดนี่ไม่มี
อ๋อ ที่เรานั่งลุงไงนี่ไง เก้าวัดน่ะ
ไม่ใช่นี่แท็กซี่
ไม่ที่เราไปกับลุงงี้ไงลุงเหมาเก้าวัดอ่ะ
ไม่มีขับคนเดียว
ยังไง
นี่รถนี่
ทำไม
ก็ขับดูวัดนี่
อ๋อพี่ถ้าเราจะนั่งรถเข้าไปวัดไงเพราะว่าขี้เกียจขับรถเข้าไปอ่ะ ตรงนี้เลยใช่ไหม
ก็มันจะมีตุ๊กๆอยู่ด้านหน้านะครับผม
อ๋ออยู่ข้างหน้าเอาวอง
อ๋อเนี่ยมีรถไปคนเดียวนี่
มีก็อยู่ก็ไปคนเดียวได้
โอเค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 
ไม่เรามีรถเราก็ไปเองใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ มันถ้าอยู่จอดมันไปไกลนะขี้เกียจเดิน
อืม
แต่ก่อนมาตอนนั้นน่ะ ตอนแบบตอนที่มาวัดเก้าวัดกับลุงไงลุงบอกว่ายังไม่ค่อยมีพาไปเล่นหนัง
ใส่ลุกไม่ได้
ได้ไทยได้
จ้า
ตอนนี้อาหารที่เรากินมาได้ย่อยลงแล้ว
จ้า
บิลลี่หายปวดท้องยังอ่ะ
เจอช้างหายปวดท้องยัง
ดู อันนี้เซตนี่เนาะ เดินไปเลยหรือเซตนี่พี่
ว่าก็ปดีเออโอเค
อ๋อ ไม่
กล้วยไม้ครับ
ควายไม่
กล้วยไม้อุ้ย
ควาย
ช้างม้าชื่อกล้วยไม้จ้า เออ
ขอบคุณครับ
ให้รางวัลช้างหน่อยให้รางวัลช้างหน่อย เขาดีใจนะ <laughs> ประเทศอะไรเนาะ สวยสวยสวยมากเลยนี่ลูกพามาเลี้ยงนะคะทุกคน นางเนี่ยไม่รอใครเนี่ยมีไก่อยู่ข้างนอก คือน้ำผลไม้ก็โอเคนะไม่เหม็นเขียวมาก เดี๋ยวเรามาชิมลูกชิ้น อร่อย มาผักเขาก็ปลูกเองใช่ไหม อันนี้ยอดเนี่ยถั่วงอก
ต้นอ่อนทานตะวัน
ราดเลยไหมนี่ทำไหมนี่ราดทำมาจะถ่ายคลิป
ไม่ทำอย่างนี้หรออย่างเงี้ย
เชอรี่กินด้วยกันเนี่ย เฮ้ยมันต้องราด
อะไร
อร่อยนะ กินผักเก่งเนาะ นี่ทำให้มาก่อนใส่อะไรราดเลยไหมมาจะทำสลัดราดเลย แล้วจิ้มเอาเหรอ
โอเค
น่ากิน
เอานี้ได้ไหม
ราดเลย มีถั่วแดงมีเนี่ย
จิ้มเอาอะไรนะ มันแบบไม่รู้อ่ะ
เราผักมันต้องหั่นนี่เป็นชิ้นๆเล็กๆไหนดูขนมปังข้างในอ๋อไม่แต่ขนมปังเหรอ เชอรี่กินปังโปเตโต้เจ็บท้อง
ขนมปังอร่อยนุ่ม ขนมปังนุ่มป้อนมิลลี่ป้อนมิลลี่
ไม่เนี่ยไม่ได้แกะ ไปกิน ผักเคลนะ มีลูกชิ้น มิลลี่กินข้าวเปล่า บรรยากาศในร้าน
ไม่เอาเพลงนี้มาใส่
ไม่มาทำมาทำมาแล้วจ้าอาหารมื้อนี้ อันนี้ของใคร
สั่งมาของดีด้วยอันหนึ่ง
วันนี้มิลลี่ปวดท้องกินข้าวเปล่า ของเชอรี่